ทุกคนคลิปนี้เราจะพามาวาดรูปผู้หญิงด้วยสีปากกาอะคริลิกมิซู สิบสอง สีเพิ่งจะไปสั่งมาใหม่ค่ะกล่องน่ารักเล็กกระปุกตะปิกมากเลยนะทุกคนนี่มี สิบสอง สี ส่วนสีนี้เราไม่แน่ใจว่าคือสีอะไรเดี๋ยวเรามาลอง test ให้ทุกคนดูนะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นสีเขียว มาลอง test กัน โอเค ปรับแสงไฟแป๊บนะคะ มันสว่างเกินชึบโอเค ออกจะเป็นสีเขียวฟ้าๆนะทุกคนสีอะไรลองไปดูกันนะ ซึ่งรูปที่เราจะวาดวันนี้จะใช้ทั้งหมดนะคะสี่สีก็จะมีสีดำสีแดงสีเขียวแล้วก็สีม่วงค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดสี่สีในการวาดรูปผู้หญิงในวันนี้นะ ไปวาดกันเลยชึบอันดับแรกวาดทรงผมก่อนค่ะ ซึ่งจะเป็นทรงผมสั้นทรงบ๊อบนะทุกคนอ่าซึ่งสีเนี่ยเราเพิ่งแกะกล่องใหม่สีมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ น้ำหมึกเนี่ยไหลออกมาเยอะมากๆ ซึ่งเราก็ตกใจอยู่นะคะ แอบลุ้นว่าจะซึมไปด้านหลังไหมนะทุกคนลองดูพร้อมๆกัน ชึบวิไม่ซึมค่ะทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมไม่เห็นเอาใหม่นี่ไม่ซึมนะคะโอ้สบายใจตอนแรกนึกว่าจะซึม ต่อไปใช้สีแดงนะคะ ในการวาดโบ เออ วาดไปเลยจ้ะโบไม่แดงนะคะ ไม่มีแรงในการทำงานอุ้ยนี่นี่โบแดงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยจ้า จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะจ๊ะทุกคน ต่อไปค่ะวาดคอจ้า วาดคอวาดไหล่นะ คือรูปที่เราจะวาดวันนี้จะเป็นชุดเป็นผู้หญิงใส่ชุดกระโปรง ซึ่งจะวาดแค่ครึ่งตัวจ้ะขาไม่ต้องวาดนะจ๊ะ เพราะว่ามันเยอะไป แล้วก็การระบายสีเราก็จะรีนะคะ หมายถึงว่าเร่งความเร็วนะ ให้ไวขึ้นเด้อเพื่อเป็นการจำกัดเวลานั่นเองนะจ๊ะ ส่วนมือนะคะแล้วก็ตัดขอบเส้นตามด้วยนะคะ เราจะวาดดอกไม้เป็นดอกทิวลิปแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะทุกคน ใครดูไม่ทันไปดูย้อนหลังได้นะจ๊ะ เย้